ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จพิมพ์ เส้นลวด มาให้ดูกันซึ่งต้องบอกว่าพิมพ์เส้นลวดองค์นี้เนี่ยก็ มีความน่าสนใจในเรื่องของ มวลสารแล้วก็พิมพ์ทรงที่ต้องบอกว่าดูดีดูเป็นธรรมชาติดีครับ ก็เห็นมีหลายๆท่านเนี่ยก็เอามาลงไว้ให้ชมกันเหมือนกัน คือพิมพ์เส้นลวดนี่ต้องบอกว่า สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระยุคต้นเพราะว่าเรื่องของการตัดขอบเรื่องของมวลสารที่ใช้เนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็ดูยังไม่สวยงามเหมือนพระ ยุค ปลาย คือถ้าดูจากที่การ ตัดขอบพระเนี่ยเราจะเห็นเลยเรื่องของรอยเหนอะหนะเรื่องของรอยตัดที่ จะดูไม่ค่อย คมไม่ค่อยเป็นเส้นตรงเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของการยุบย่นเนี่ยมีให้เห็น ดูดีดูเป็นธรรมชาติอยู่ครับ ก็พูดคุยกันครับหรือว่าใครมีก็ส่งมาดูส่งมาทักทายกันเพราะว่าพระสมเด็จคงยังต้องใช้เวลาครับ เราศรัทธาเราชอบเรา สะสมเราก็แบ่งปันกันนะครับดูชวนดูพระเป็นเพื่อนกัน นี่ครับเราดูกายภาพเราดูเบื้องต้นแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องของการดูอย่างละเอียดด้วยกล้องกำลังขยายสูงว่าเราจะเห็นอะไรในพระสมเด็จองค์นี้ที่มีลักษณะกายภาพแบบนี้ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องแม่เหล็ก แม่เหล็กก็ดูติดแบบนี้ครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับวัดระฆังพิมพ์เส้นลวดองค์นี้เนี่ยพอเรามาขยายเห็นไหมครับเห็นคราบขาวๆ กับสี ขุ่นๆใสๆแบบนี้ไหมครับ โอ้ดูดีครับเหมือนเราหยิบ ขนมเข่งอะครับมาดูใกล้ๆอะครับ จะมีความใสมีความขุ่นแบบนั้นครับ เนี่ยเกิดขึ้นในเนื้อพระนะฮะดูภาพ นี้นี่ต้องบอกว่าชัดมากๆเรื่องของ สีสันวันนะต้องบอกอย่างนั้นครับเพราะว่า คือถ้าดูเนี่ยครับมัน นึกถึงขนมเข่งจริงๆนะครับแล้วยิ่งขนมเข่งที่มีมะพร้าวอยู่ข้างในด้วยนี่จะประมาณนี้เลยครับเห็นไหมฮะ คือดูดีดู เป็นธรรมชาติดีครับสวยงามดีแบบนี้ แล้วก็เรื่องของ มวลสารนะครับเราดูตรงไหนเรานั่นตรงไหนก็เห็นชัดดีครับ อย่างที่บอกว่าดูด้วยกล้อง 10x หรือดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เหมือนพระจะดู ธรรมดาดูกระด้างกระด้าง แต่พอเรามาขยายดูแบบนี้ครับเหมือนเราเอา ขนมเข่งมาดูเลยครับ เราจะเห็นความใสๆแล้วก็ขุ่นๆข้างในนะครับเห็นไหมฮะ เห็นสีเหลืองๆส้มๆแล้วขาวๆแทรกขึ้นมาแบบนี้ไหมครับ โอ้ดูดีดู เราชอบครับไม่รู้ท่านอื่นชอบแบบผมหรือเปล่าแต่ว่า ผมเองจะชอบแบบนี้เป็นการส่วนตัวเลยชอบเป็นพิเศษนะครับแบบนี้ นะฮะเราจะเห็น รอยระแหงรอยแยกแล้วก็ เส้นของพิมพ์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะไม่ได้ตรงพอเราขยายเราจะเห็นไหมครับ เราไม่ได้เห็นเส้นตรงฐานก็จะไม่ได้ตรงๆนะครับมันจะ มีเป็นคลื่นเป็นโค้งมนแบบนี้ แล้วก็ในร่องนะครับจะมีเหมือนน้ำว่านซึมอยู่ในนั้นจะมีเหมือนน้ำมันตั้งอิ้วอยู่ในร่องนะครับ สวยงามดีครับ นี่ฮะมวลสารที่ย่อยสลายไปแล้ว คือผมเองผมชอบเนื้อที่หนึกนุ่มแบบนี้ก็ไม่รู้ท่านอื่น ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกล่าวกันนะครับมีแบบนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันว่า พอเราขยายดูน้ำมันตั้งอิ้วเราขยายดูน้ำว่านอะไรแบบนี้เนี่ย สวยงามดีครับ เห็นไหมครับเห็นสีขาว ที่อยู่ในเนื้อพระไหมครับเนื้อสีส้มเนื้อสีชมพูละเลื่อแบบนี้ ดูดีครับ นี่ฮะ มีรอยน้ำมันตั้งอิ้วรอยน้ำว่านอะไรอยู่ในเนื้อพระสีส้มๆแบบนี้ คือเราดูด้วย 10x เราเห็นไม่สะใจหรอกครับวันนี้เรามีกล้องกำลังขยายสูงนี่เราดูกันแบบนี้เลยเราเห็นความหนึกนุ่มแบบนี้เหมือนหินอ่อนเลยไหมครับ นี่ฮะ โอ้ดูดีดูสะใจมากๆเลยนะครับสำหรับพิมพ์ เส้นลวด ก็เห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งนี้ก็โอ้ฮิตกันมากๆเลยครับหลายคนเอามาโชว์กันสำหรับพิมพ์เส้นลวดนี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ พูดถึงกันก่อนหน้านี้ นะครับวันนี้มีโอกาสเลยเอามาให้ดูกันนะครับดูพระเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึงครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังก็ จะ เรียบๆไม่ได้มีอะไรมากมายนักแต่ว่าจะเห็นสี ส้มๆเกิดขึ้นแบบนี้ครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูที่ ขอบพระรอยตัดพิมพ์นะครับ ก็จะเห็นชัดเลยว่าด้านข้างเนี่ยครับจะเหมือนหน้าพระเมื่อกี้เลย จะคล้ายๆขนมเข่ง เห็นไหมฮะเห็นจะมีมวลสารเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับสี ขาวๆเหมือนเราดูขนมเข่งที่มีมะพร้าวอยู่ข้างในอะครับ มีขาวๆอะไรแบบนั้น นะครับ สวยงามดีนะครับสำหรับพิมพ์เส้นลวดองค์นี้ คือคนชอบคนศรัทธาก็ผมนะดูได้เป็นวันๆจริงๆนะครับหมดเวลาไปกับการส่องพระเนี่ยครับ คือเราจะไม่เห็น สันคมเราจะเห็นแต่ความโค้งมน นะครับยอดจะไม่มียอดแหลมยอดคมจะโค้งๆมนๆนะฮะเห็นไหมครับถ้าไม่ใช่รอยที่บิ่นรอยที่กระเทาะใหม่เราจะไม่เห็นรอยสันคมเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการตัดพิมพ์เขาเนี่ยจะไม่ค่อยคม ก็จะดูเหนอะหนะเหนอะหนะนิดนึง เห็นไหมครับจะมีการงอกเกิดขึ้นมีคราบแคลไซต์เกิดขึ้นมาในร่อง เห็นไหมมีคราบแบบนี้ ก็ดูดีมีเสน่ห์ไปอีกแบบครับ ก็ดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูง ดูไม่คุ้นชินก็ย้อนกลับไปต้นคลิปครับจะมีภาพเหมือนเราดูเต็มองค์ครับก็อาจจะ คุ้นเคยหน่อย วันนี้ให้ดูแบบนี้เพราะว่ามีแบบนี้ ผมเองผมชอบสี น้ำมันตั้งอิ้วสีน้ำว่านแบบนี้ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ